สวัสดีครับมากินข้าว ย่างหมู ปลาแห้ง หมูปลาหมึก กินข้าวเที่ยงจะได้ไปขนข้าว มาเที่ยงดอกสี่โมง หมูย่าง ใหม่ๆ อื้อหือกรอบดีซ้ำเตี้ย
เออนะห้าสิบแปดขึ้นมาโลนึงห้าสิบสอง
น้ำหนักเพิ่มนะ เพิ่มแล้วดีแล้ว
ที่แรกมันหกสิบสองไง เป็นไข้มากก็เลยห้าสิบแปด ห้าสิบแปดฝืนมาเลยเน็ต ห้าสิบแปดเป็นห้าสิบเก้าละ
เพิ่มขึ้นโลนึง
อืม
เข้าหน้าหนาวพอดีแหละเพิ่มลด
อันน่ารอดละ
หน้าร้อนให้ลดลง หน้าร้อนให้ลดลง โอ้ปลาใหม่แล้ว ปลาแห้ง ปลาแดดเดียว ปลาหมึกย่าง
แมวอยู่ในบ้านสามตัวสไปตัวนึงเป็นสี่ พอเดินเข้ามาในครัว ลูกไอ้แดงสามตัวไอ้แดงตัวนึงเป็นสี่เป็นแปด
แปดตัว
แม่อยู่หลอกกลางหลอกครัวเลยวะ ออกมาข้างนอกอีกสามตัว กินเขาติดปากก็เลี้ยวเด้อ
ตอนเขาใส่ฟิล์มหน้ากล้องมันจะ บ่หน้ากล้องมันไอ้แตกมันตรง กล้องพอดี อืม
กล่องอันไหนก็ถ่ายไว้เถอะบ่ค่อยมีคนดูดอก
เนาะ
ถ่ายไปลงๆไป
เบิ่งให้เด้อพี่น้องเอ้ย ทำๆย่าง ย่างไปเพ้นแล้วเหลือไว้ชิ้นหนึ่งไว้กิน กินแล้วก็ไปกู้ข้าว ทำเพี้ยนไปพระ
ถ้าพูดบ่อยกันนี่เด็กพอเขามีข่อยอยากดู กินแล้วก็ไม่ต้องค่อยดูกล่องกล่องนะไม่ต้องดูเท่าไรดอกไม่รอดอก กินกับเขานั่นให้มันอิ่ม
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวก็ครับ
ถ้ายามใดที่ถึงพัน
อะไรนะ อืม
ยังอยู่เท่าเดิมเจ็ดสิบสอง
ฝากกดนี่เด้อพี่น้องเอ้ยอยู่บ่กี่คนก็ถึงพันแล้ว สามปีแล้ว
ไอ้แดงขึ้นไปบนหลังคาแดง ไอ้แดงไอ้แดง โอ้สะโพกเขาว่าทำไมไม่หิวเขา
เนาะ
กินของหวานเหรอล่ะ
หลวงพ่อบ่เห็นของมัน
เออ กินต้องหิวเขานะ
อืม
ปอยเก็บเกษตรออนมากอะไม่เก็บ ยอดมันอ่ะ เห็นยอดมันอยู่เลย
อืม ไม่รู้
ยอดต้องต้นชะอมอ่ะ
หน้าบ้านก็มี
หน่อไม้มันละเนาะงอกไหม
เอาน้อยๆข้าวหนาว
น้องของน้าฝน
อืม หน้าฝนน่ะหลาย ครับเออ เอาร้อน
ขับมอไซค์บ่เป็นขี่ยากมอไซค์ก็โรงเรียน ไปบ่ได้ดอก
บ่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 ให้ขี่หรอก
อืม ไปก็รถน่ะก็สิบ่มีหมู่ไป อืมไปบ่ต้องเรียน
อยู่บ้านก็ได้ดอก
ยามใดมันค่อยเรียน
อืม
หยุดจักปีหนึ่ง คือบอกฟันหนากัน
เขียวว่อง
บอกฟันหนากัน
แขวว่องมันจะกึดยังไงไหม
คือหลอกปันยังหัวนมจ้ะ
เอาแต่ล็อกแต่หัวนมตัวนี้มันล็อกอิหยัง
อยู่เป็นหนังว่าน ก็จะหนังคุยเองว่านเนี่ยเนาะ กำลังกินไปกินข้าวมาแล้วไปกินข้าวกันเด้อ เสียกันน้ำมันก็อยู่ตรงนี้เนาะ เสียกันน้ำก็นี่ดึงไว้ทำไมวะเด็ก พอหันหลังมาดูก่อนตรงนี้
มันนึกว่า
บ่ได้ดึงไว้
มันนึกว่าแต่แม่ดึงอะ <laughs>
พวกสูพากันนอนเฉยๆเด้อดู
แล่นออกไปรถเหยียบแล้วช่วย
กินอิ่มแล้วก็นอน
อืม
กินไม่โหลดเธอเธอจะจงไว้ทำไม